ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้ก็มีพี่วินนะฮะ ต้องเรียกว่าพี่นะ <laughs> อายุเยอะกว่าผมเอง <laughs> ก็อุตส่าห์ขี่มาจากฝั่งธนเลยนะครับ มาทำโช้คมาปรากฏว่า ก็เขาไม่ได้ใช้น้ำมันโช้คแล้วก็ไปโมหนุนนู่นหนุนนี่นะฮะสำหรับคนที่ขี่ Delivery นะฮะรับส่งนะครับ มันไม่ควรที่จะทำโช้คแข็งแบบนี้ให้นะครับ โช้คที่ดีไม่ใช่โช้คที่แข็งนะครับ บอกไว้ก่อนโช้คที่ดีคือโช้คที่นิ่มนะครับ นิ่มนุ่มนวลนะเข้าโค้งออกโค้งได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนะครับ เนี่ยทำโช้คมาจนแข็งจนพี่เขาขี่ล้มนะจนมันไม่ไหวนะอุตส่าห์มาตั้งไกลนะข้ามเมืองมาเลยนะครับ Yamaha Fin นะผมลืมบอกรุ่นนะครับหรือยับเลยนะครับ บังโคลน ปกติเราถอดแค่บังโคลนใช่ไหมนี่ถอดบังลมหน้าด้วย อลังการนะครับไปครับไปทำโช้คกัน ครับมาดูต่อนะครับอันนี้ก็เป็นโช้คของ Yamaha Fin นะฮะ เราทำการรื้อนะครับ เด่นน้ำมันออกมา น้ำมันผมว่าไม่ใช่น้ำมันโช้คอ่ะมันดูหนืดหนืดแปลกๆนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการ setting ใหม่ด้วยน้ำมันโช้คนะครับ ohlins นะครับ นุ่มนวลแน่นอนนะครับ ครับ ก็เอาโช้คใส่เข้าไปนะ ถ่ายยากนะครับเนื่องจากแผงคอถูกไขมา over torque มันบีบมากเลยนะต้องไขควงมาตอกสกัดใหม่ นะครับสร้าง clearance ใหม่ไม่งั้นมันก็จะใส่ไม่เข้าดูนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยใส่ได้แค่นี้ใช่ที่ไหนล่ะนะ ไม่ใช่นะครับ ก็ไข torque นะครับน็อตทุกจุดนะครับตามมาตรฐานของผมนะครับ ไม่ว่าจะคันละกี่หมื่นนะครับคันละเป็นล้านนะครับก็ต้องไข torque นะครับ ไม่งั้นมันก็จะเสียความเป็นมาตรฐานไปนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ Yamaha Fin นะครับ setting โช้คหน้านะฮะนุ่มกว่าเดิมเยอะเลยนะครับของเดิมนี่ บอกเลยว่าน้ำมันนะครับ ไม่ใช่น้ำมันโช้คนะแล้วไล่อากาศมาไม่ดีนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ